เกิดคนมักสอนนะครับ ก็คือตำศาสตร์นะพี่น้องอาของหมู่สิบเอ็ดนะครับนี้โดยเลขาทองมีภูศรีธนากูลนะครับ ที่เห็นอยู่ครับนี่คือ เอ่อ เป็นผลิตภัณฑ์จากต้นอีอย่างอีก อีอย่างอีก มันจบแล้ว นาย เอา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  เอาผู้ใดมาขายได้พี่น้อง ฟังเสียงเอาฟังเสียงเอา นะครับ เป็นขบวนสร้างสรรค์ของพี่น้อง หมู่สิบเอ็ดครับอ่า วัดยัง วัดยังอีดกอีดับดก
อ่าสุดยอดสุดยอด อ่าสุดยอดขอเสียงปรบมือให้หมู่สิบเอ็ดอีกครั้งหนึ่งครับ
อ่า นะครับคือขบวนแรกนะครับอ่าอีนางดำดก อ้าว
ในความเบลอ
พุทธการวิโรจน์ทอง แต่มันคือออกแต่มันคือออกมาปั๊บเลย
บัตรมันมามันก็มาบัตรมันไปมันก็ไป
เป็นจังหวะช้าๆครับเป็นจังหวะช้าๆ ใหญ่ประมูลมากมีครับ ท่านผู้ใหญ่ที่ มากมายด้วยความสามารถครับ โรงเรียนผู้สูงอายุร่มใจทองของผมอยู่ลุงนิดดง หลายคนอยู่ <laughs> เออ เออ
โอ้ถ้าไม่สังเกตที่
โอ้ บอกเอายายหน่อยมานั่งนะ อ๋อยาย เออ
เขาเรียกคนคุณเอาความร่วมในตัว
ไป
เอา
ไป
เอามายายหนุ่มเอาเบิ้ง นี่
เรามาเบี้ยวเด็กเด็กเอา บัดเอาบัดเอา มาแล้วครับนี่ก็คือลั่นเตยครับเตยล่านะครับ
ยาย
ไป
เออ
ก็ยินดีต้อนรับนางแมวตัวนั้นนะครับโดยถือว่าเป็นเกียรติและศักดิ์ศรีของหมู่บ้านอย่างยิ่งที่แม่แรง อ่าก็เอานางแมวมาแห่ตามความเชื่อของอีสานเรานะครับ เจตนาก็คือขอฟ้าฝนนะครับนี่อีอย่างบอกได้ที่เลยเป็นขบวน ฮะ
โอ้ยรีไซเคิล
ออกขบวนรีไซเคิลบอกว่าเอาขยะมา
โอ้ยโอ้ยอย่าไปเถียงมาในชุดสีส้ม
ขอสายโย ยกล้าน
มาแล้วครับเดินเข้ามาครับ
ถือหีดข้องตั้งแต่เขาบัดยามเขาสู่วสันต์
การผักขา ผู้ใดต้องการมะพร้าวอ่อน ผู้ใดต้องการผักต่างๆติดต่อหมอสุยนะครับคนขางมือ คนขางมือคุณแต้มนั่น
หนอ ฝนบ่ห้ำดอกหน้าเท่าตายแหล่งแม่นบ่ยัง ปูปลาในวังน้ำเคยหากระแป้งเป่าแท้เด คิดเห็นเดคิดเห็น
จอบด้วยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเอง เออเร่งขึ้นแน่จังหน่อย ดูวิถีชีวิตของคนอีสาน อ่าครับดูรำเซิงบั้งไฟประยุกต์ครับ ช่างบอกมีเจ้าเงาะมาด้วย
เดือนหกนี้การจูดบั้งไฟ เดือนหกนี้การจูดบั้งไฟ ส่งหวยไปให้ผีแถนผีฟ้า
อบตบัวลอยมันก็ง่ายง่ายกว่า <laughs> ถือว่าเป็นสตรีเหล็กของหมู่สิบสอง มีมีแล้ว อ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเพลงยังขัดติดขัดอยู่ครับ เบิ่งแล้วบ่เชื่อว่าบาทพวกแค่ที่มีแต่ผู้โก้ผู้งามปานนี้เขาอ่า มาหลายเป็นนี่บาทพวกแค่มาเบิดบาทคือกัน <laughs> มาเบิดบาท เอ้ มวนกว่าหมู่ถ้าเป็นออกพุ่นเด้อ
วันนี้ผู้ถ่ายทำรายการ ยูทูบเบอร์มาเยอะนะครับ ขณะนี้ก็คงภาพสวยๆงามๆการฟ้อน
อ่าครับเด้อ
ขบวนต่างๆก็ออกไปทั่วโลกแล้วครับ ออกไปทั่วโลก
กองเชียร์ของพลแคนตัวจริงเสียงจริงมาแล้วครับนนท์ เอ๊ะ หน้าสวยข้างหลังสุดเอาสุดสวยไว้ข้างหลัง